กราบสวัสดีครับพบกับทัศนะมวยไทยใบเชบี้สืบจริงทุกสังเวียนประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีทีเด็ดมาฝากกันสี่คู่ศึกเพชรยินดีเวทีมวยราชดำเนินวันนี้ชกกันกติกาสามยก ทีเด็ดตัวแรกระหว่างสิงห์ก้องธรณีมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ช่างได้ตามพิกัดปะทะ เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ช่างได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลดหนึ่งปอนด์เรทเปิดแดงต่อห้าสี่จิ้มมวยต่อสิงห์อาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่าชกสามยกดูได้เปรียบกว่ามาก คู่ถัดมาช้างมงคลมราชภัฏสุรินทร์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบช่างได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดขาด ศูนย์จุดสอง ปอนด์พบกับก้องบูรพาศูนย์กีฬากุดชิมพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบช่างได้หนึ่งร้อยสามสิบจุดสองลด ศูนย์จุดสอง ปอนด์เรทเปิดแดงต่อห้าสามจิ้มมวยรองก้องบูรพาต้นๆสู้ได้ท่าขยันออกหมัดมีสิทธิ์พลิก คู่ที่สามเพชรน้ำเอกสเปรมบุตรพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบช่างได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าขาด ศูนย์จุดห้า ปอนด์ปะทะทรงเดชเพชรนาคาพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบช่างได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองลด หนึ่งจุดสอง ปอนด์เรทเปิดแดงต่อสิบเก้าจิ้มมวยต่อเพชรน้ำเอกได้สูงยาวออกทีต่อทีอาวุธถึงก่อนชกสามยกดูได้เปรียบกว่า มวยเด็ดคู่สุดท้ายศีลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบช่างได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลดหนึ่งปอนด์พบกับ เพชรนิรันดร์ปรันสารคาพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบช่างได้หนึ่งร้อยสามสิบจุดสามลด ศูนย์จุดสาม ปอนด์เรทเปิดใครต่อรองจิ้มเพชรนิรันดร์มวยเก่าเกมกระดูดีกว่าน่าจะผ่านได้เอาหลักครับครบกันแล้วสำหรับทีเด็ด ประจำวันขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม